โอ้ยเบิ่งเอาพุ่นน่ะ เขาก็มาฮอดบ้าน มาฮอดบ้านเมื่อคืนนี่มาช้อปปิ้งกัน มันน่ะเลิศ เจ๊พี่น้อง มาด้วยกันพี่น้องที่หูสู้คนสบายดีกันบ่จ้าคุยกันสบายดีอยู่บ่เลิศสนิทใจแล้วพี่น้อง มาฮอดบ้านแล้ว ขอบคุณแฟนคลับทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะสำหรับคำอวยพรเดินทางปลอดภัยสำหรับอันกับอวยพรวันเกิด ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละจ้าไปเที่ยวเมืองไทยกับมาหุ่มมาหอมมาตอมมากอดมาหอมมาขอถ่ายรูปมาทักทายขอบคุณจากใจจริงๆสุขุทุกคนนะจ๊ะเด้อแฟนคลับสุขุทุกคนคนไหนบ่อ่านพ่อยายชมพู่ก็อย่าเสียใจเลยจ้ะว่าเบิ่งกันในคลิปวิดีโอเอาเนาะจ้ะเนาะไปเที่ยวเมืองไทยมามาหอดบ้านเมื่อคืนนี่ประมาณนั้น 4 ทุ่มกว่าๆนี่แหละจ้ะหอดบ้านปุ๊บก็อาบน้ำอาบน้ำนอนเลยพี่น้องไม่ตื่นมาเช้าวันเที่ยง ว่ามันตื่นมาเช้าดอกตื่นเที่ยง มันตื่นแล้วก็พากันอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวสวยๆไปช้อปปิ้งเออพี่น้องเอ้ยไปช้อปปิ้งบัดนี้กับบ้านนี่หละบ่ายโมงกว่าบ่ายสามโอ้สิบ่ายสามเลยเด้อีก15บ่ายสาม ไปช้อปปิ้งตั้ง2 ชั่วโมงกว่าพี่น้องเออ เลิศสมันแตนเลยไปช้อปปิ้ง2 ชั่วโมงกว่าได้อย่างมันเนี่ยเต็มรถเต็มอันนี้เลยมันละเลิศสมันแตนนี่ได้ไปคอมาสิไม่ให้ขนมขนมเสียงกับมาต้มยำได้ปลาคอมามันละเลิศพี่น้องเอ้ยนี่ซื้อมาเป็นปลาคอแช่แข็งดอกเพราะว่าไม่ได้ไปสปริงเวล คันไปสปริงเวลได้ไปคอสดอยู่ อันนี้ไปอันนี่นอกซิตี้ใกล้ๆบ้านนี่นอกซิตี้ห่างนอกซิตี้ใกล้ๆบ้านนี่มันสิมีร้านเอเชีย มันไม่ได้เลิศแต่มันแต่กับว่าอัดช่องฟิตไว้สิไม่เห็นน้ำขนมน้ำยาขนมเส้นแล้วก็ไม่เห็นอันต้มยำพี่น้องเอ้ยใส่ช่องฟิตไว้พี่น้องเอ้ย โอ้ยมันอันเลิศพี่น้องโอ้ ลืมเปิดตู้ น้องเตือนไทยซื้อของมาใส่ตู้เต็มเลยไปช้อปปิ้งลืมเปิดตู้ ทีนี้ผมไม่ว่าหรอกทีนี้ปลาคอยายชมพู่อะโอ้ยไปใส่ตู้เย็นหลังเอาไปใส่ตู้เย็นหลังเอาพี่น้องเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งตู้เย็นหน้าเต็มตู้เย็นหลังไม่ใช่ในเต็มพี่น้องเอ้ย ซื้ออย่างไรขนมปัง ขนมปัง ขนมปังที่ใช้ตู้เย็นไว้ ใช้ตู้เย็นไว้มันจังแบบว่าสดสดปิ้งปิ้งเลยว่าต้องแบ่งเคิงหนึ่งนะนี่ต้องแบ่งเคิงหนึ่งอันนี้ก็สิเอาอ่อนแบ่งใส่ถุงก่อนแป๊บหนึ่ง ไปให้ใช้กันสิมันเต็มโพด พี่น้องเอ้ย มันเลิศสำแอน ลืมซื้อถุงมาไม่ถุงไงไม่แต่ถุงไงโอ้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยแยกเดี๋ยวค่อยแยกเอานี่ใส่ก่อนเอาอย่างอื่นใส่ก่อนอันนี้ก็เป็นอันขนมปังพ่อใหญ่ดอกเอาไว้นี่ อันถึงบ้านแล้วก็โอ้สบายสบายค่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นมิสเตอร์แคนของพ่อใหญ่ เปิดไฟก่อน ถึงบ้านแล้วก็สบายพี่น้องไปเที่ยวเมียแอร์เนี่ยนี่ก็เป็นฮันนี่ก็คือน้ำผึ้งน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเดือน 5นี่ เมืองไทยเขามันฮ้อนพี่น้องเอ้ยกินอีหยังนิดอย่างน้อยก็แบบท้องเสียเออพี่น้องเมืองไทยมันฮ้อนนี่ก็เป็นน้ำมันวีเอกวีเอกน้ำส้มปั้นนะ น้ำจูดนะน้ำส้มจูดนะ อันนี้ก็เป็นไข่อันใส่หนีไว้ก่อน น้องชายอยู่บ้านคนเดียว ซื้อของซื้อหยังก็ไม่ให้กินคนเดียวอยู่บ้านคนเดียวพี่น้องเอ้ย บ้านคนเดียวไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานเสมอเสมอ เฮ็ดงานเสมอโลด ไปเช้านี่ตื่นมาก็ไปเห็นลูกหรอกไปเฮ็ดงานเมื่อคืนน้องชายไปหับ น้องชายอั่นไปหับอยู่สนามบินเมื่อคืนนี่ เลิกงานประมาณ6 โมงแลง กับไป2 ทุ่มเครื่องลงประมาณ2 ทุ่ม 2 ทุ่ม2 ทุ่มครึ่งประมาณนี้ล่ะอันนี้ก็เป็นหมักฮุง อันส่วนน้องชายไปหับกับคนอ่ะออกจากสนามบินกับประมาณ3 ทุ่ม ขี่จากสนามบินมาฮอดบ้านกับประมาณ3 ทุ่มครึ่งเกือบ4 ทุ่มพุ่นละพี่น้องเอ้ย ทั่วสิได้นอนกับพุ่นอ่ะ5 ทุ่ม <laughs> อันนี้ก็บักฮุงเอาแนวพันไว้อันเป็นกระดาษฟอยล์พัน พันไว้มันสดๆนะพันเลย พันแล้วก็ใส่ตู้ไว้ มันได้สดๆมันถ้าได้ตำหรอกจ้ามือนี่ มันถ้าได้ตำ นี่กระดาษฟอยล์ห่อไว้เลย นี่มาแค่นี้แล้วก็สิไปใส่ตู้เย็นหลังคุณละเอาไว้นี่ก้อนนี่เอาไว้นี่ก้อนอย่าไปใส่ตู้เย็นหลังเอา เลือดสมันแต่นเลยอันนี้ก็เป็นอัน สลาลี่ดอก เอามาไว้กินก้านมันก้านมันกินกับ เป็นผักเป็นอย่างสิแต่ใบมันนี่สิเอามาอันต้มน้ำซุปเฮ็ดอัน ก๋วยเตี๋ยวต้มซุปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ย ก็เอาไปใส่ข้างหลังเอาอันนี้ไปใส่ข้างหลังเอาแล้วก็อันไหนที่ไปใส่ข้างหลังแน่อันนี้ก็ไปใส่ข้างหลัง อันนี้ก็เป็นซีเรียลพ่อใหญ่วันนี้ซีเรียลพ่อใหญ่ อันนี้ ก็มีอย่างอีกที่สิไปใส่ข้างหลัง อันนี้ก็เป็นอัน อย่างล่ะ garlic bread ก็คือแบบนั้นขนมปัง garlic อันนี้ก็เป็นอัน อย่างนอกเป็นเอิ้นโยเกิร์ตบ่ โยเกิร์ต กินแต่แนวมีประโยชน์เลยพี่น้อง กินแต่แนวมีประโยชน์อ่ะ อันนี้ก็มีประโยชน์คือกันไอติมบ่ ไอติมขาดบ่ได้ครอบครัวขาดไอติมบ่ได้ ขาดไอติมบ่ได้ ไปเมืองไทยก็ไปกินไอติม ถือไอติมเลียตามถนนโอ้พี่น้องมันน่ะแซ่บมันได้อรรถรส พี่น้องเอ้ย มันน่ะเลิศสมันแก่ ขอเวลาเอาไอติมใส่ตู้ก่อน ตู้นี้มันเต็มแล้วสิไปใส่ตู้หลังเอาอันนี้สิไปใส่ตู้หลังอันนี้ อุ้ยนี่ใส่ตู้หน้าขนมปังเบรด เห็นบ่นี่ ใส่ตู้หน้า จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยอันไหนที่ใส่ข้างหลัง อันนี้ก็เป็นอัน เม็ดมะม่วงหิมพานต์เม็ดมะม่วงหิมพานต์มันเข้มเข้มในกันงวย นี่หม้อนี้ ยังอีกนี่ไปใส่ตู้หลังอันนี้ไปใส่ตู้หลัง อันนี้ไปใส่ตู้หลังเดี๋ยวมาแป๊บนึงมาแล้วมาแล้ว อันนี้ก็เป็นอีหยังนี่นี่เป็นพริกกับพริกหยวก พริกหยวกเอามาตำแบบน้ำพริกนุ่มหรือมากินสดก็ได้แล้วแต่สิกินแล้วแต่สิเฮ็ดอันนี้ก็เป็นอันข้าวโพดอ่อน ข้าวโพดอ่อนพี่น้อง นี่ก็เป็นอันอีหยัง คับสิกัน คับสิกัน มากัดกินขวบขวบขวบ แซ่บพี่น้องเอ้ย ใส่ตู้เย็นไว้ ตู้เย็นอยู่ข้างหลังกับอันใหญ่ใหญ่อยู่ข้างหน้ากับอันใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยบ่พอ ไปละมืดพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นอันนี้อันข้าวโพดอ่อนก็ใส่นี้ไว้ แล้วยังเป็นหยังพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอันกีวีกีวีไว้นี้ ไว้ปั่นไงใส่ถุงไว้เวลาเขาสิปั่นแล้วก็มาปอกเปียกล้างดีๆปอกเปียกอันนี้ก็เป็นอันเลือดเทศตรงนี้ผักกาดขาวนี่แหละ เอาไปว่างไว้ที่ล้างจานแล้วค่อยล้างแล้วเอาใส่กล่องไว้มันจังสดไงสดปิ้งปิ้งไงพี่น้องเลย มันเลิศสำแต่อันนี้ก็เป็นอัน อย่างนี้ เพิ่นเอิ้นหอมแดงบ่หอมหัวใหญ่หอมแดง หอมแดงไง หอมแดงไง อันนี้ก็เป็นอันสิไม่เฮ็ดพัมเคนซุป สิไม่เฮ็ดซุปบันบักอือ ซุปบักอือพี่น้องเอ้ย ซุปบักอือ อันนี้ไว้ เลิศสำแต่ง ปิดตู้ก่อนแล้วมันสิได้ยะสพูดแหละ คำว่าปิดตู้มันสิด่าดิปิ้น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 มันด่าเนาะ ไป เก็บไประเบียบเรียบร้อยมันสิได้หัวของอยู่หม่องใดพี่น้องเอ้ย นั่นเลิศสำแต่ง อันนี้ก็เป็นอัน ยังก็ล่ะเพิ่นเอิ้นแอปเปิ้ล Pink Lady แอปเปิ้ล นั่นเลิศแซ่บกรอบได้กรอบขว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 บเลยพี่น้องเอ้ยหวานกรอบ หวานกรอบนะเธอไว้ใส่ตู้เย็นไว้เห็นไหมเวลากินกับไข่ล่าง เลิศ วันนี้ยังอีกบัดนี้ไข่ ไข่ ไข่จ้าไข่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียบไปทุยดินทำมาหากินตามภาษาไก่เอ้ยบ่เลยสมันแต่เลย อันนี้ก็เป็นเบคอนเด้เบคอนสด เป็นอันซี่โครงกระดูกดากหมู ซี่โครงกระดูกดากหมูอันนี้ก็เป็นไก่อกไก่ ที่ไม่แยกมานี่ลืมซื้อถุงน้อยมาแยกมันนี่มีถุงใหญ่น้อยเดียวโอ้ยสิพ่อบ่ล่ะ เป็นหมูอันสิไม่เฮ็ดอันเป็นอิหยังล่ะเป็นอัน เฮ็ดอาหารฝรั่งหรือเฮ็ดอาหารอัน ผัดกะเพราหรือเฮ็ดลาบตกลาบน้ำตกนะให้พ่อใหญ่ก็ได้เฮ็ดได้หลายอย่างนี่แหละจะเฮาสิเฮ็ดบ่อันนี้ก็เป็นเบคอนเบคอนสด เบคอนสดอันนี้ก็เป็นไก่ ไก่โจนตัวบักใหญ่หนึ่งใส่ช่องฟิตไว้ก่อนก็ไปใส่ข้างหลังดีกว่าไปใส่ข้างหลังอันนี้ก็ไปใส่ข้างหลังอันนี้สีแยก อันนี้สีแยกอันนี้ก็เป็นอันเบคอนคือกัน อันนี้เป็นเบคอน smoke bacon นี่ smoke bacon smoke bacon เอามาแยก เอามาแยกโอ้ยพี่น้องลืมซื้อถุงค่ะ อันนี้ก็เป็นอัน เพื่อนยังเบคอนคือกัน อันนี้ก็เป็นอัน เป็นไก่ย่วง turkey นะ turkey กับไก่ย่วงกันบ่นี่สิมาใส่กล่องไว้ กล่องไว้กินได้มันเป็น smoke ไง เนี่ยลืมสมใจเห็นว่าข่อยบ่ปิดลืมปิดมันด่าเลยเด้บอกให้ ลืมปิดมันด่าเลย นี่มันสิมีกล่องใส่กล่องไว้นะเธอ ใส่กล่องเลย เวลาอยากกินกับข้าวเหนียวกับตำบักหุ่งหรือกินกับแซนด์วิชเฮ็ดแซนด์วิชกินนี่ก็มาเปิดเลยบ่ง่ายพี่น้องเอ้ยอยู่แบบบ้านๆบ่เรียงมากบ่ยุ่งยากเห็นบ่ เลิศ อยู่ง่ายๆมันก็ชีวิตง่ายด้วยสิบอก บ่เรื่องมาก บ่เรื่องมากชีวิตมันก็ง่าย อยู่แบบง่ายๆอยู่แบบสไตล์ยายชมพู่นี่ก็ไว้แยกอันนี้ไว้แยกกับขนมปัง ขนมปังก็เอาไว้แยกเอาไว้นี่ก่อน นี่ก่อนนะเธอ อันนี้จะไปไว้ข้างหลังนะเธอ ข้างหลัง แบบง่ายๆสไตล์ยายชมพู่นี่แหละเอ้า อันนี้ก็เป็นอัน garlic garlic ก็คืออัน กระเทียม กระเทียมปั่น นี่ ง่ายบ่หมดเก็บของ แล้วก็อีกอย่างนี้ เทขออนุญาตเทก่อน แต่อีหยังเป็นอีหยัง ผู้บ่าวส่ง message โอ้แม่นผู้สาวส่ง message มาหาพ่อใหญ่โทรศัพท์พ่อใหญ่ได้เห็นดังแบบนั้นโทรศัพท์ได้ผู้อยู่นี่เห็นบ่นี่เอาเฮ็ดคลิปอยู่อันนี้ก็เป็นอันผู้สาวส่ง message มาหาเราเราทำความสะอาดอยู่พุ่นน่ะ มาหอดบ้านอยู่ซื่อว่าเป็นเลยพี่น้องเอ้ยพาเมียไปช้อปปิ้งกินข้าวอิ่มแล้วพุ่นไปทำความสะอาดอยู่อัน ในครัวในสวนครัวพุ่นน่ะโอ้ยหยังก่อน ในสวนครัวเพิ่นเอิ้นสวนครัวแม่นบ่ หลังบ้านพุ่นน่ะจักว่าก็ว่าผิดรถผิดพี่น้องเอ้ย ของขาวของพ่อใหญ่อยู่ไสล่ะพ่อใหญ่อ่ะ ไม่ใช่ละ นั่นแหละอยู่แถวๆนั่นแหละ แบบว่ามันเลิศสมันแตนเนี่ยพี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าเป็นแต่ถ้าไม่ในผัวดีค่ะพี่น้องเอ้ย นั่นเลิศ อันนี้ก็เป็นบักแตงดอก เมียไม่ได้ยุ่งในย่างนั้นพี่น้องเอ้ยอันเฮ็ดอันทำความสะอาดนั่นไอ้สวนหลังบ้านน่ะ เลิศพี่น้องเอ้ย เกิดมาที่มันมีวาสนาดีค่ะได้ผัวดีเอาได้ผัวดีอันได้ผัวดีก็อวดเป็นธรรมดานะพี่น้องเนาะเห็นบ่ คันผัวดีก็ว่าดีคันผัวบ่ดีเขาก็ว่าบ่ดีแม่นบ่ผัวบ่เป็นหรอกยายชมพู่ อันนี้บักแตงพี่น้องไอ้บักแตงใส่นี่ไว้เอาไปตำหรือเอาไปกินกับอิหยังก็ได้แล้วแต่เธออันนี้ก็เป็นบักส้มเขียวหวาน ส้มเขียวหวาน ส้มเขียวหวานพี่น้องกินสดก็ได้เอามาปั้นก็ได้อันนี้ก็เป็นกล้วย กล้วยก็กินเลยก็ได้ปั้นก็ได้เห็นบ่กล้วย อันเอานี่มันออกกันออกกามันออกเห็นบ่แล้วก็ฉีกออกเวลาเขาสิกินเขาก็จับกินเลยเขาบ่ต้องมาจับมันหลายหน่วยดูเทียอันนี้จับเทียเดียวแล้วเลยเห็นบ่มันสิบ่ได้ซ้ำไงบ่พี่น้องก็มาไว้กับอันที่วางผลไม้บ่เลิศสมัยแต่อันนี้ก็ใส่นี่ไว้ บ่ยากเลย ไม่ยากไม่อะไรเลยพี่น้องเลยเห็นบ่ เลิศมีอย่างอีกเนี่ยปิดก่อน เลิศสมัยแต่ที่ก็พี่น้อง คนมีความสุขนะสู คนมีความสุขอะฉันทำอะไรก็ได้ฉันมีความสุขอะเธอ อันนี้ก็เป็น อันหมูบด หมูบด กับเนื้อบดเนื้อบดกับหมูบดมันสิร่วมกันนะมันสิมีหมูต่างหากแล้วก็อันนี้เป็นหมูกับเนื้อร่วมกัน สิไม่เฮ็ดอันแฮมเบอร์เกอร์เฮ็ดเองไหมเฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็ใช้ช่องฟรีซไว้เวลาสิเฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์ให้พ่อใหญ่กินยามมื้อแลงเขาก็เอาออกมาไม่เฮ็ดเลยมันเลิศสำแตนเลยแต่ว่าก่อนเขาสิเอาออกมาจากช่องฟรีซเขาต้องสิเฮ็ดมื้อแลงเขาออกมายามมื้อเช้ามันสิได้แบบว่าน้ำแข็งละลาย บ่เฮ็ดเองพี่น้องเฮ็ดเองสบาย มันเลิศสำแตนนี่เอาใส่มือไว้ โอ้ยใส่ช่องฟรีซข้างหลัง เต็มเลย เต็มเลยอันนี้ก็เป็นนม Dairy Farmer อยู่เมืองไทยมันมีหรอกมีแต่ออสเตรเลีย Dairy Farmer กินแล้วจะได้นมใหญ่ๆเหมือนยายชมพูแฟนถามว่ายายทำไมกินเยอะไม่อ้วนมันก็อ้วนอยู่ในแต่ว่ามันก็เป็นอืออยู่น้ำหนักขึ้นอยู่ คันพูดได้อย่างพูดว่าน้ำหนักขึ้นบ่ขึ้นไปเบิ่งคลิปใหม่ๆที่เฮ็ดใหม่ๆเด้อสิจ่อย นมบ่ค่อยมีปานใด บัดนี้พอเฮ็ดคลิปเฮ็ดกินไปกินมามันขึ้นนมบัดที่นี่ มันขึ้นนมพี่น้องเอ้ย แปลกกินที่จริงมันต้องออกขี้พุงมันบ่มันนี่มันมาออกนมมันก็ดี <laughs> เขาเรียกว่าเนี่ยคนบุญหลายสายยาวพี่น้องเอ้ยให้กินหลายๆออกนมพี่น้องเอ้ยแต่มันก็อ้วนอ้วนอ้วนขึ้นอยู่มันเป็นแบบหุ่นเจ้าเนื้อไง หุ่นเจ้าเนื้อ <laughs> เป็นหุ่นผู้ดีไงเธอ <laughs> ไม่ใช่ผู้ร้ายนะฉันเป็นผู้ดีแล้วนะเธอ แล้วฉันเป็นอะไรเรา อย่าถือสายายชมพู่นะยายชมพู่เป็นคนจังซี่ล่ะจ้า เป็นคนแบบนี้ล่ะจ้า บ่มีพิษมีภัยกับไผดอก เป็นคนจังซี่ล่ะ เดี๋ยวสิมีอันเรื่องเว้าให้ฟังมื้อรุ่นก่อน สิอันด่าฝรั่งออกสื่อก่อนฝรั่งอันหัวล้าน ฝรั่งหัวล้าน ประเทศอเมริกา ประเทศอเมริกาไปเฮ็ดงานอยู่อัน ไปมันอยู่มันเป็นคนอเมริกา แต่ว่ามันไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศอังกฤษไปเฮ็ดงานอยู่อันอิหยังก่อนล่ะ อยู่เยอรมันบัดเดี๋ยวนี้มันไปอยู่เมืองไทยเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปด่ามันอยู่บักอันนี้ สร้างมันหลายมันโง่ไง มันโง่แล้วมันปากหมาไงเฮ็ดคลิปด่ามันเดี๋ยวก่อนมื้อรุ่นก่อน สิคลิปด่ามันเว้าให้ฟังให้พวกเจ้าฟังว่ามันโง่ปานใด มันโง่แล้วมันบ่ฉลาดเลย แล้วเลิกสมัยแต่ ฝรั่งโง่แบบนี้กูบ่เอาเป็นหมู่เด้อว่ะ เห็นบ่เดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง